มาแต่มันเป็นนานไป
มันทะลักนานไปใช่ไหมตา
มันทะลักนานไปจนบวมแล้ว
อ๋อ
มันบวมจนกดไม่เข้าแล้ว
อืมครับ
ช้ำ
คือถ้าทะลักแล้วต้องรีบเอาเข้าเลย
ทะลักแล้วก็รีบเข้าเลยมันยังไม่แข็ง
ถ้าช่วงที่ทะลักเราต้องใส่น้ำตาลใส่อะไรไหมตา
ก็ใส่อยู่ใส่เอาน้ำตาลละลายน้ำ
มี plan จะเอามาอีกไหมตานี่
นี่
จะเอามาตอนไหนอีกนี่
ก็เดี๋ยวเรื่อยๆ
เอามาเรื่อยๆ
แต่ตาขับรถไปเจอวัวตากระซื้อดูวันก่อนตาเอามาผมเนาะ
ครับ
นั่น
นี่เริ่มอ้วนขึ้นแล้ว
นี่
ผิวเริ่มสวยขึ้นแล้ว
ส องตัวนี้ตาปล่อยเลยแต่ว่าแม่นั้นตาเก็บไว้ตัวหนึ่งแต่ถ้าจะปล่อยก็ได้แต่แพงอย่าไปซื้อ
อ๋อ ครับ ครับ
ปล่อยก็80
นี่ครับ
นี่เดี๋ยวจำเด้อมันจะหาตัวผู้แล้ว เพราะตอนลูกแรกตากระทับมันมาแล้วเนี่ย
<laughs> อ๋อ นี่ครับ ตัวนี้ค่อนข้างเนื้อหนังดีนะครับผมอ้วนอยู่ครับนี่
วัวเชื่องวัวเป็นเชือกแล้ว
ครับ วัวประมาณลูกสี่ใช่ไหมตา
ครับประมาณลูกสีเนาะดูบักเขาอ่ะ
ครับ นี่ครับ
จับไว้ก่อนเดี๋ยวผมเปิด
มาผมจับไหม
ให้ตัวผู้ออก
อ๋อตาจะเอาตัวผู้มาเลย
เพื่อมันให้ทับก็ทับแมวเลย
อ๋อ นี่ครับ
ยัง เด็ก
ถ้าทับติดประกันท้องให้นะครับผม
อ๋อ ยัง
ใหญ่จะออกมาแล้ว ใหญ่เห็นตัวเมียไม่ได้เลยใหญ่ มันไม่ชนผมหมดตา
ทำไรหรอกอยู่นั่นแหละ
ตัวใหญ่มากครับ
เอาดึงไว้ดึงไว้ให้มันออกมานี่โอ้พอดึงไว้ ตรงนั้นแหละ เฮ้ย
อ๋อ
ไปตรงนั้นแหละดึงไว้ตรงนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมปิดประตูก่อน
โอ้โห
เดี๋ยวมันทำอะไรหรอก
ใหญ่มากครับตัวนี้
เดี๋ยวดึงเชือกไว้มานี่
ตัวเมียมันหนีตัวผู้อยู่ครับ
มันยังไม่นิ่ง
อ่ะ
ปล่อย
ต้องให้เจ้าของครับผม
เฮ้ย
ผมก็เกรงไอ้ใหญ่เหมือนกันตัวมันใหญ่มากครับ <laughs> นี่ครับ ดูเหมือนกำลังจะหาตัวผู้แล้วตาเนาะ
เดี๋ยว มันเมื่อเห็นเมือกมันออกมันลงแล้วมั้ง
เห็นเมืองมันออก
มันโทรหาเมื่อวานนี่ว่า เมือกมันออก
นี่ครับ พอพันธุ์ตัวนี้ออกทับบ่อยมากครับผม
ไม่ได้หยุดเลยอ๋อ
เมื่อวานก็มีใช่ไหมตาเมื่อวาน
วานมี วานก็ไปทับมา
ก็ไปทับมานะครับผมนี่
ทับทุกวันเลยเมื่อวานยิ่งทับในคอกกับตัวหนึ่ง
ครับ นี่ครับ ตัวเมียกำลังตื่นอยู่นะผม ใครอยู่ใกล้ใกล้เคียงก็โทรมาสอบถามคุณตาได้นะผมนี่
ได้เลย
ครับ แกออกทับได้รัศมีการทับกี่กิโลคุณตา
ก็แถวนี้ประมาณไม่เกิน10 โล
ไม่เกิน10 โลนะ ขับรถเหนื่อยใช่ไหมตา
มันไม่ใช่ทิ้งคอกไปนานไม่ได้
อ๋อทิ้งคอกไปนานไม่ได้นะครับผม
ทำอยู่คอกวัว
วัวเยอะนะครับผมอย่างนี้แหละครับ
คน หายาก
นี่ ใหญ่มาก
แล้วแรกๆก็กลัวอย่างนี้แหละวัว
ความสูงท้ายน่าจะ170ได้ครับตัวนี้
ได้
สูงกว่าหัวผมอะครับผม
อันนี้ไม่ได้ขายแล้ว เอาไว้ทำโคกคุมฝูงในโคก
นี่ครับ ครับดีแล้วตา
ครับโอ้จะขายไปหาตัวผู้ที่ไหนได้
ครับ
เนี่ยวัวต้องซื้ออย่างนี้
ครับ
มันถ้าอ้วนไปมันสวยกว่าตัวนี้อีกนี่เขาซื้อลึกๆนี่
ครับ นี่ครับ
อันนี้ประมาณเลือดร้อยมันจะอย่างนี้
ครับ
ไอ้ที่ออกลูกมาก็ขาย 6-7 หมื่นอะไรอย่างนี้แหละ
นี่ครับ
ดูมันลึกนี่ถ้าอ้วนโอ้โห
วัวลูกกี่ตัวครับตาดูไปลูกสองใช่ไหม
ลูกสอง
นี่ครับ
ลูกสองวัวคนมีตังค์มีรีสอร์ทด้วยเจ้าของอ่ะ
วัวคนมีตัง อ๋อ
ตาไปเอามาเขามีตั้ง60 ตัวนู่น
โอ้ครับฝั่งนู้นละตาฝั่งนู้นลูกเท่าไหร่
อันนั้นลูกสาม
อ๋อฝั่งนู้นลูกสาม
อันนี้ลูกสอง
ลูกสองทั้งสองนี่บ่
ฮะอันนี้ลูกยังไม่ออกเลยแม่สาว
อ๋อนี่แม่สาว
กำลังท้องอยู่นมตั้งแล้ว
อ๋อท้องอยู่บ่
นู่นท้องแล้ว
นี่ครับผม
เราเอาของเขามาซื้อเขามาใหม่
อ๋อ ครับผม
แต่ขายได้ก็ขายเพราะคนมาหาเยอะนะ
ครับ
เราก็แบ่งขายให้ไปทำพันธุ์
อ๋อ
คือมาอยู่กับเราเช็คเสร็จแล้วอ่ะ
ครับ นี่ครับ
ถ้า เราก็ไม่อยากให้ผิดหวังอ่ะ
ครับ
เข้ามานี้ ยายตัวผู้มัน
ผมก็กล
ว่าไงไม่ต้องกลัวมันหรอกถือไม้
วยใหญ่เหมือนกันนะผม
เด้ถือไม้ไว้
<laughs> ใหญ่
ใช้ได้ไหมนี่ดู
ใช้ได้ใช้ได้ครับ
มาแต่ก่อนขนคือยุขยุยเนาะ
ครับ
พอมากินไหนกินดีมีใจขนเรียบเลย
นี่
นี่เด่นได้อ่ะ
เป็นได้อ่ะ
เชื่องเลย
<laughs>
นี่
นี่ครับ
อยู่ตอนแรกก็ทำท่าเปรียวพอวัวมาอยู่ในคอกเราก็เชื่องเลยนี่
ครับ
ตอนอยู่กับเขาไม่เคยจับมันเลยอ่ะ จุกแน่เชื่องแล้วนี่นี่
ตาทำมือใหม่คนเลี้ยงวัวแบบไหนตา
ก็นี่เนี่ยทำแบบตาดิ
วัวขุนวัวสวยงามหรือว่าวัวแบบบ้านๆธรรมดาเลยหรือยังไง
ก็ เราจะเลี้ยงเยอะหรือเลี้ยงน้อยล่ะ
อยู่แบบเอาแบบไหนดีตาสมมติว่ามีทุนน้อยเอา
นอกถ้าเลี้ยงแม่วัวก็นี่จับแม่ขนาดเนี้ย60-70อ่ะนะ
ครับ
แล้วออกมาก็นี่ดูท้ายกว้างๆอย่างนี้แน่
ครับ
นี่ อันนี้อ้วน ไม่เล็กแล้ว
ไม่เล็กหรอก
แต่อันนี้ตาเก็บไว้แม่นี่ ถ้าจะปล่อยก็ต้อง 80,000 นู่นน่ะ
โอ้ครับนี่
ดู
คนเลี้ยงแบบไหนตาแบบมือใหม่เลยวัวขุนกับวัวธรรมดาไหนเลี้ยงง่ายกว่า
คุ้นแล้วมันง่าย
ขุนง่ายกว่าบ่
ฮะให้จะมีกระตังซื้ออาหารก็เดี๋ยวผมไปไล่ดูวัวแป๊บหนึ่ง
นี่ตาเคยไปดูวัวครับผมวัวช่วงนี้เยอะ
ให้มันพ้นทางแล้ว นี่มันไปส่งมันให้มันพ้นรถ
อ๋อ นี่ครับ ดูไปน่าจะขึ้นจริงๆนะตานี่
ขึ้นแต่มันยังไม่นิ่ง
ครับ
เย็นๆนิ่ง
นี่ครับ
เรื่องมันลง
ก็เห็นเมือกมันแล้วครับนี่
เมื่อมันไหลแล้วนะข้างตัวผู้มันเลียแล้ว
ครับ นี่
หรือบางทีมันลงแล้วเพราะวัวไปเอามาจากเขาเขาไม่ได้นั่น แต่ถ้ามากับเรามันขึ้นเราก็ให้มันขึ้น
อ๋อ ไม่เป็นไรถ้าไงก็รอรอบหน้าก็ได้เนาะตาเนาะ
ถ้ามันขึ้นแล้วไม่ติดเราก็รออีกผ่านรอบหนึ่งเพราะมันกลัวมันเลยอ่ะ
ครับ
เพราะไม่ได้อยู่กับเราแต่แรก
ครับ
ถ้าเราจับที่แรกไม่พลาด
ครับ
จับที่แรกก็ได้เลย
ดูไปค่อนข้างดุนะตาไอแดงเนี่ยเวลามันจะขึ้นเมียนี่
โอ้ยพ่อวัว
พ่อวัวนี่
ก็ธรรมดามันเจอตัวเมีย
นี่ครับ
ถ้าเจอ
เอาอยู่ไหมเวลามันนี่มานี่
ไม่หรอกก็
<laughs>
เรียกมันรู้เรื่องตัว
นี่
มันคุยกันรู้เรื่องมันก็เลี้ยงมันแต่เล็ก
ครับ
แต่สัตว์เนาะ
ครับ
เราก็อย่าไปเชื่อใจมันมาก
นี่ครับ
เราก็ดูแลมันไป
ถึงจะสนิทแค่ไหนก็
มาดประมาทไม่ได้
ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับนี่
ต้องอยู่ห่างๆมันไว้
บางทีอารมณ์มันก็ <laughs> แปรปรวนเหมือนกันนะผม
นี่กลัวแต่ลง
อ๋อ
หรือไม่ยังไม่นิ่งธรรมดายังไม่นิ่งนี่เมือกไม่ไหลแต่ลงแล้วมันไหล
อ๋อครับ อ๋อ
วัวต้องอย่างนั้น
ครับ นี่ครับ
วัวถ้าเมือกลงแล้วก็ ไอ้ทำเมือกออกแล้วแสดงว่าวัวจะลุก
ตาแกไปดูวัวครับผม
ไม่เป็นไรหรอกตามมาเอาเชือก
นี่ครับใครสนใจก็ค่อยโทรมาหาคุณตาได้นะผมนี่
นี่แม่นี่ชอบใจมาเลย
ตัวผู้นี่ นี่
ทับให้ผ่านก่อนค่อยเอาไป
นี่ครับ ให้ประกันให้ก่อนนะตาเนาะ
ครับ
นี่ครับ
โอ้สวยมาก ดู
โอเคเลยตา
ยืนดี
ครับ
วัวโบราณโบราณ ไม่เล็กไม่ใหญ่
FC มาทุกวันไหมตาช่วงนี้
มาทุกวัน เพราะเมื่อวานมืดแล้วก็ยังมาเห็นไหม
<laughs> อ๋อเมื่อวาน
อ๋อเมื่อวาน
อ๋อคนล่าสุดใช่ไหม
ก็มาจากกาบเชิงอ่ะผัวเมีย
อ๋อ มาจากกาบเชิงนะครับผม สุดยอดเลย
สนใจเขาสนใจเลี้ยงวัวก็เลยมา
อ๋อนี่
ทำงานเนี่ยนั่น เมียเขาเป็นผู้จัดการ บริษัทอะไรเนาะ
<laughs>
อยู่ชลบุรีอ่ะ
ครับ
ผัวเขาเป็นพนักงาน ทำงานบริษัทเนี่ยเมียเขาเป็นผู้จัดการด้วยเลย
อืม
มาเลยแหละ
ตาแล้วเมื่อวานก็มีคนที่เอาวัว มดลูกทะลักมาให้อยู่ใช่ไหม
เอามาแต่มันเป็นนานไป
มันทะลักนานไปใช่ไหมตา
มันทะลักนานไปจนบวมแล้ว
อ๋อ
มันบวมจนกดไม่เข้าแล้ว
อืมครับ
ช้ำ
คือถ้าทะลักแล้วต้องรีบเอาเข้าเลย
ทะลักแล้วก็รีบเข้าเลยมันยังไม่แข็ง
ถ้าช่วงที่ทะลักเราต้องใส่น้ำตาลใส่อะไรไหมตา
ก็ใส่อยู่ใส่เอา เอาน้ำตาลละลายน้ำก็ประคบมันอ่ะไอ้โปะโปะโปะแล้วมันก็ยุบ
อืมครับ
มันก็ยุบแต่ถ้าไอ้ตัวมดลูก มันมีสองอย่างนะมดลูกอ่ะ ไอ้ทะลักมาทั้งยวงอ่ะนั่นอีกแบบหนึ่ง
ครับ
ไอ้ทะลักเหมือนลูกฟุตบอลเนี่ยถ้าออกมารีบยัดไม่มีปัญหาหรอก
อ๋อ
ของตาก็เป็นเรื่อย
ครับ ของตามีตัวไหนเป็นไหมเยอะไหม
อ๋อมีแม่สาวก็เป็นวันก่อนก็เย็บให้ดูแล้วเห็นไหม
นั่นแหละครับมีตัวนั้นก็อีกตัวอีกบ่มีแม่สาวด้วย
ตัวหลังมีแต่มันหายแล้ว
อ๋อ
พอมันออกแล้วมันก็เข้าคืน
อ๋อครับ
เพราะแม่แดงอ่ะ นี่แม่นี่ทับแล้ว
วัวมดลูกทะลักเกิดจากอะไรตา ดูไป
มันก็อาจจะไม่สมบูรณ์อ่ะมดลูกมันไม่กระชับอะไรอ่ะ
อ๋อครับ
มันขาดสารน่ะเราต้องฉีดบำรุงด้วย
อันตรายมากเลยเนาะตาเนาะ
ก็ไม่มากหรอก
ไม่มากวะ
ดูแลไปก็อย่างนั้น
ถ้าเอาอยู่ทันนะตา
ครับต้องดู
<laughs>
ถ้าเราไม่ดูเสร็จทุกรายแหละ
เสร็จแน่นอน นี่ครับ
นั่นแหละ
วันนี้ก็ขอบคุณคุณตามากครับผม
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
ไปทางไหนมาด้วย